สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ เอาใหม่ Hello, greetings from นครพนมค่ะ ขอถือโอกาสกล่าวสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ Happy New Year twenty twenty-one ไหนลองบอกครูส้มในคอมเมนต์ซิว่าตอนนี้พวกเราอยู่จังหวัดไหนกันบ้าง และใช้เวลากับครอบครัวหรือกับเพื่อนในช่วงปีใหม่คะ Where in Thailand are you spending your New Year? Are you with your friends or are you with your family? ส่วนครูส้มนะคะ อยู่ที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมค่ะ อากาศที่นี่ดีเวอร์ และในโอกาสนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง สุขภาพใจแข็งแรง สุขภาพกายแข็งแกร่ง อายุยืนยาว มีความสุข ประสบผลสำเร็จทั้งเรื่องการงาน ครอบครัว และความรัก และอื่นๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่อง English Fit and Firm ค่ะ และสำหรับครูส้มเองนะคะ ก็จะพยายาม create content ดีๆ ให้พวกเราได้ประโยชน์ต่อไปเรื่อยๆนะคะ และสุดท้ายนี้ Happy New Year once again. Take care.